ลูกนอนคว่ำแล้วยังไม่ยกหัวขึ้นเลย ทำยังไงดีคะ คุณแม่หลายท่านอาจกังวลใจเมื่อเห็นลูกน้อยวัยทารกนอนคว่ำแล้วยังไม่สามารถยกศีรษะขึ้นได้เอง บทความนี้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับพัฒนาการการยกศีรษะของทารก พัฒนาการที่ปกติและผิดปกติ รวมถึงคำแนะนำในการกระตุ้นพัฒนาการ และวิธีการนวดบำบัดอย่างถูกวิธี เพื่อช่วยให้คุณแม่คลายความกังวล และส่งเสริมพัฒนาการของลูกน้อยได้อย่างเต็มศักยภาพ พัฒนาการยกศีรษะของทารก สิ่งที่คุณแม่ควรรู้ การยกศีรษะขณะนอนคว่ำหรือที่เรียกว่า tummy time เป็นพัฒนาการที่สำคัญมากในช่วงวัยทารก เนื่องจากเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อคอ บ่า และหลัง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพลิกตัว คลาน และนั่งในอนาคต พัฒนาการที่ปกติ โดยทั่วไปแล้วทารกจะมีพัฒนาการยกศีรษะเป็นไปตามช่วงวัยดังนี้ เด็กแรกเกิดถึง หนึ่ง เดือน ทารกสามารถหันศีรษะไปด้านข้างได้ขณะนอนคว่ำ อาจยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยในระยะเวลาสั้นๆ ได้เมื่ออยู่ในท่าคว่ำ เด็ก สอง เดือน ทารกจะยกศีรษะขึ้นจากพื้นได้เล็กน้อย และค้างไว้ได้ประมาณ สองถึงสาม วินาที บางครั้งอาจพยายามหันศีรษะไปมาได้บ้าง เด็ก สาม เดือน ทารกจะยกศีรษะขึ้นได้สูงขึ้น โดยใช้แขนยันตัวขึ้น และสามารถค้างไว้ได้นานขึ้น มองเห็นสิ่งรอบตัวได้ดีขึ้น เด็ก สี่ เดือน ทารกส่วนใหญ่จะสามารถยกศีรษะและหน้าอกขึ้นจากพื้นได้ โดยใช้แขนทั้งสองข้างยันพื้นได้อย่างมั่นคง สามารถหันศีรษะไปมาได้อิสระ คำแนะนำ คุณแม่ควรเริ่มให้ลูกทำ tummy time ตั้งแต่แรกเกิด โดยเริ่มจากระยะเวลาสั้นๆ เพียง หนึ่งถึงสอง นาทีต่อครั้ง และค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาให้นานขึ้น เมื่อลูกแข็งแรงขึ้น และควรทำภายใต้การดูแลของคุณแม่เสมอ พัฒนาการที่ผิดปกติ เมื่อไหร่ที่ควรปรึกษาแพทย์ หากลูกน้อยของคุณแม่มีอาการดังต่อไปนี้ ควรปรึกษากุมารแพทย์เพื่อประเมินพัฒนาการอย่างละเอียด อายุ สาม เดือนแล้ว แต่ยังไม่สามารถยกศีรษะขึ้นได้เลย แม้จะพยายามให้ tummy time แล้วก็ตาม ศีรษะของลูกเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งตลอดเวลา หรือมีกล้ามเนื้อคอแข็งเกร็ง ลูกดูอ่อนแรง ไม่ค่อยขยับแขนขา หรือไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น พัฒนาการอื่นๆล่าช้า เช่น ไม่ค่อยตอบสนองต่อเสียง ไม่มองตามวัตถุ หรือดูไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ข้อควรระวัง การพัฒนาการของทารกแต่ละคนอาจแตกต่างกันไปเล็กน้อย หากคุณแม่ไม่แน่ใจ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อความสบายใจ การเล่นเพื่อกระตุ้นพัฒนาการยกศีรษะ การเล่นคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับเด็กเล็ก คุณแม่สามารถกระตุ้นพัฒนาการยกศีรษะของลูกได้ด้วยกิจกรรมง่ายๆ ดังนี้ tummy time สนุกสนุก วางของเล่นล่อ วางของเล่นที่มีสีสันสดใส หรือมีเสียงที่น่าสนใจไว้ด้านหน้าและด้านข้างของลูกขณะทำ tummy time เพื่อกระตุ้นให้ลูกพยายามยกศีรษะขึ้นมอง คุณแม่นอนคว่ำคู่กัน นอนคว่ำลงไปกับลูกในระดับสายตา พูดคุย ร้องเพลง หรือทำหน้าตาตลกๆ เพื่อให้ลูกพยายามมองหน้าคุณแม่ ใช้กระจก วางกระจกนิรภัยสำหรับเด็กไว้ด้านหน้าลูก ลูกจะสนใจภาพสะท้อนของตัวเอง และพยายามยกศีรษะขึ้นมอง วางลูกบนผ่อนในให้นม วางผ่อนให้นมไว้ใต้รักแร้ของลูก ขณะนอนคว่ำจะช่วยให้ลูกยกศีรษะได้ง่ายขึ้นเล็กน้อย อุ้มลูกในท่าต่างๆ อุ้มพาดบ่า การอุ้มลูกพาดบ่า จะช่วยให้ลูกต้องพยุงศีรษะของตนเอง ทำให้กล้ามเนื้อคอแข็งแรงขึ้น อุ้มพาดตัก face down carry อุ้มลูกนอนคว่ำบนแขนของคุณแม่ โดยให้ศีรษะลูกห้อยลงเล็กน้อย จะช่วยให้ลูกพยายามยกศีรษะขึ้นมา การนวดบำบัดเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อคอ การนวดทารก Baby Massage เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการ และสร้างความผูกพันระหว่างคุณแม่กับลูก การนวดเบาๆบริเวณคอและหลัง จะช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวและแข็งแรงขึ้นได้ คุณแม่สามารถนวดลูกได้เองที่บ้าน แต่ควรปรึกษานักกายภาพบำบัดเด็ก หรือผู้เชี่ยวชาญก่อน เพื่อให้แน่ใจว่านวดได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย หลักการนวดโดยทั่วไป เตรียมความพร้อม เลือกช่วงเวลาที่ลูกอารมณ์ดี อิ่ม และไม่ได้ง่วงมากเกินไป อุณหภูมิห้องพอเหมาะ มือคุณแม่สะอาดและอุ่น ใช้น้ำมันสำหรับเด็ก ใช้น้ำมันนวดสำหรับเด็กที่ปลอดภัยและไม่มีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง สัมผัสอย่างอ่อนโยน นวดด้วยแรงที่เหมาะสม ไม่เบาหรือหนักจนเกินไป สังเกตปฏิกิริยาของลูก หากลูกไม่สบายใจ ให้หยุดทันที ท่าทางนวดเบื้องต้นที่สามารถทำได้ นวดคอ วางนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างไว้ใต้บริเวณท้ายทอยของลูก ใต้กะโหลกศีรษะ ลากนิ้วหัวแม่มือลงมาเบาๆตามแนวกล้ามเนื้อคอด้านข้างทั้งสองข้างไปจนถึงไหล่ ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้ง ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงการกดแรงที่กระดูกสันหลัง หรือบริเวณกระหม่อม นวดบ่า วางลูกนอนคว่ำบนพื้นที่นุ่มและมั่นคง เช่น ผ้าห่ม ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างหรือฝ่ามือ ลูบไล้เบาๆจากบริเวณต้นคอลงมาตามแนวสันหลัง ไปจนถึงก้นกบ ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้ง ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงการกดแรงหรือบีบบริเวณกระดูกสันหลังโดยตรง นวดแขน จับแขนลูกเบาๆ ลูบไล้จากหัวไหล่ลงไปจนถึงปลายมือ ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้งต่อแขนแต่ละข้าง บทสรุป การที่ลูกยังไม่ยกหัวขึ้นขณะนอนคว่ำเป็นเรื่องที่คุณแม่สามารถช่วยกระตุ้นพัฒนาการได้ การทำ tummy time อย่างสม่ำเสมอ การเล่นที่เหมาะสม และการนวดเบาๆอย่างถูกวิธี ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและพัฒนาการของลูกน้อย หากคุณแม่ยังคงกังวลใจหรือไม่แน่ใจในพัฒนาการของลูก ควรปรึกษากุมารแพทย์ นักกายภาพบำบัดเด็ก หรือครูแหม่ม โชติรักษ์ นักกระตุ้นพัฒนาการเด็ก เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้องและเหมาะสมกับลูกน้อยของคุณแม่ค่ะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ Vdo call ให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา